สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่ ไมโคร <laughs> ที่ไมโครของกัมพูชานะไมโครของกัมพูชาอ่ะ วันนี้เป็น วันที่ 29 มกรา คือ หลังจากสงครามไทยกับกัมพูชาอ่ะ แล้วก็ เราไปดูหน่อยนะเป็นยังไงบ้าง คือที่ไมโครเป็นยังไง คือ นี่ เดี๋ยว เข้าไปดูข้างใน ที่ เมื่อกี้นะเมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมา เมื่อกี้นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมามัน ผ่านที่ปตท.หลายที่มันก็ปิด แล้วก็ ในก็ ที่ไหนอะ Amazon มันก็ปิดเซเว่นก็ปิด คือ วันนี้เป็น วันพฤหัสมันไม่ใช่วันหยุดตอนนี้มันตอนเที่ยง แล้วก็เห็นว่าที่รถที่พักก็ไม่เยอะ เราเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ เป็นยังไงบ้างตอนนี้ นะ这个ไมโคร里面ไมโครข้างใน ก็ ที่ตั้งโตต่างเหมือนที่ไทยนะคล้ายๆกัน ที่นี่มันขาย นมเราไปดูหน่อยละกันที่ส่วนมากมันนม แค่ อันนี้ 3.1 ดอลลาร์ แล้วก็ฝั่งนี้ มันเท่าไหร่เลย คือ อันนี้ของขายที่แช่แข็ง นะ这个东西的话，主要是牛奶这里。那เราไปดูนม เมื่อก่อนนะมีนมของที่ไทยนะเป็นของไทยหมดเลย แล้วตอนนี้เห็นว่านม อันนี้ 2 liter นะของกัมพูชา 多少钱啊อันนี้ของยี่ห้อของกัมพูชา อันนี้คือ1 ลิตร1 ลิตรคือ 0.3 0.3 ดอลลาร์ แล้วก็ อันนี้ 2 ลิตร 2 ลิตรอันนี้ของนมของจีน นี่ ก็คือ แล้วก็ของไส้กรอก ของไส้กรอก ไส้กรอกก็ของเป็นเวียดนาม ส่วนมากมันผมเป็นเวียดนามแต่ว่ามัน CP ยังมีอยู่CP ยังมีอยู่แล้วก็ ที่สินค้านะ เดี๋ยวค่อยพูดต่อ นะเดี๋ยวค่อยพูดต่อนะดูก่อนดูก่อนนะเป็นยังไงเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วก็ นี่มัน สัตว์ เมื่อ เนื้อหมู เนื้อไก่ ตีนไก่ เดี๋ยว เราไปดูหน่อยเป็นยังไงบ้าง นะ 那这边นี่ คือ ไม่ค่อยมีคนนะ แต่ว่าที่สินค้าก็ พอๆอยู่นะยังมีอยู่ เมื่อกี้เราไปดูที่ของนมแล้ว แล้วก็นี่ ยาสระผม ยาสระผม จากที่ไทยไหมอ่ะ ก็สินค้านี่ก็นำเข้าจากไทยเลยของเก่านะ เดี๋ยว เราไปดูฝั่งนู้นที่ของกินแล้วกัน ที่ของใช้ มันเก็บไว้ได้อะ